ก็หวัดดีครับนะวันนี้ฝนตกตั้งแต่แรกคืนเลยครับ ตกหนักเลย ก็ผมว่าฝนตกวันนี้ไม่ไม่ติดตามไรนะครับ ก็เลยมาปลูกจำปาครับต่อครับเหมือนโนะครับเหมือนสวน นี่นะครับ นะครับสตอ นะครับสตอแล้วก็จำปาแต่ผมพอมาเล็ดไว้ครับ วันนี้เอามาห้าต้นพ่อนะครับ แต่สภาพอากาศครับตอนนี้ สภาพอากาศก็มืดมากเลยครับ มาครับคะแนนมาปลูกไม้กันว่าครับ ในรักครับ อันนี้พอเองเลยนะ ยาวมากเลย อันนี้เอาตุ่มว่ายาวเกิน โอเคครับ ตอนที่หนึ่งก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในไม้ไป ไปตอนที่สองกันแล้ว ดินขุดง่ายนะครับ ฝนตกวันนี้ขุดง่ายมาก โอเคครับเรียบร้อยตอนที่สอง นี่นะครับนะสตอนะครับก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนที่ว่าปลูกผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวบอกว่าฝนตกหนักนะครับ ก็ถ่ายอะไรตอนที่ว่าปลูกเสร็จว่านะครับ ตอนนี้ตอนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกตอนอยู่ตรงนู้น นะครับเห็นไหมครับทุ่งดำๆอยู่ครับ ก็ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมก็จะพามาเลยจำปานะครับตอนนี้เป็นทองตาปานนะครับทองตาปานแต่ว่าผมเพิ่งซื้อมาเลยประมาณ อ่ากันยานะครับกันยาปีนี้ ผมให้เลย เนี่ยครับ แตกยอดสวยเลยครับแป๊บเดียวเองตอนนี้ นะครับทองตาปาน ขึ้นดีเลยครับ สวยมาก อ่าแล้วก็จะมีขั้นสตูลกันครับขั้นสตูลเดี๋ยวผมพาไปเลยครับครับเนี่ยครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจำปาควันสตูลนะครับนะควันสตูล ก็เริ่มแตกยอดอะไรเหมือนกันครับ มาสวยครับตอนนี้มาสวยแต่ว่าแตกยอดยับปีชาสักนิดนะครับควันสตูล แตกยอดชาครับ แต่ก็เริ่มแตกแล้วครับ เริ่มออกมาแล้ว แต่แพทองตาปานนะเพราะว่าทองตาปานนี่ขึ้นสวยว่านะครับแตกยอดเร็วว่าครับ แต่ทองตาปานนั้นค่อนข้างที่จะราคาสูงครับต้นพันธุ์มัน ครับตอนนี้นะครับก็จะเป็นควันสตูลเหมือนกันนะครับควันสตูลอีกตอนหนึ่งนะครับที่ผมเอามาปลูก ก็เริ่มแตกยอดดีเหมือนกันนะครับ แตกยอดสวยเลยครับ นี่ครับ ส่วนโน้นนะครับ ข้างหน้าโน้นเลยก็เป็น ม่อนทองทาบนะครับ ม่อนทองทาบเรียนบ้าน ก็ใหญ่เร็วมากครับตอนนี้ นะครับสวยเลย นี่ดังเดิมจะเป็นต้นมังคุดนะครับ ดังเดิมจะเป็นต้นมังคุดหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่ระว่างแบบนี้นะครับผมก็จะใส่ ต้นไม้นะครับ ที่ผมอยากกินนะครับชอบแล้วก็ อยากปลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นสตอรังนึงครับสตอรังนึง ก็ขึ้นสวยๆกันครับ แตกยอดเร็วมากครับ นี่ครับตอนที่ซื้อมาก็ สูงเท่านี้ครับเสียบซี่เขียวเข้มนะครับ นี่เพิ่งเอามาปลูก แตกยอด ขึ้นเรื่อยๆเลยครับสวยเหมือนกัน นี่นะครับก็เป็นม่อนทองกันครับม่อนทองหาเปลี่ยนบ้านครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็เหมือนกันครับสตอรังนึงครับ ขึ้นสวยๆเลยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นสวยเลยนะครับตอนนี้เป็นต่อข้าว นะครับนะต่อข้าวอันนี้ซื้อมาก่อนแต่ตอนมันไม่ค่อยสวย นะครับ ตอนมันกราดกราด ส่วนนี้นะครับ นี่ก็เป็นหยอดเกลี้ยงนะครับฝั่งนู้นก็เป็นหยอดเกลี้ยง นะครับแต่ว่าผมแต่งไว้จังเลยนะครับแต่งไว้นานแล้วนี่ แต่ไม่รู้พันธุ์หยอดมันไม่ค่อยมากครับขนาดฝนตกนะครับฝนตกดีแต่จริง หยอดหน้าเดินดีเกินครับ แต่ตอนนู้นก็มีแต่ต้นครับพักไปหลาย หลายเดือนแล้วนะผมว่านะแต่ไม่มียอดเลย ขึ้นมาถึงกาไว้ได้เก็บกลับบ้านนิดนะครับไม่เลยครับ ตอนนี้ก็ไม่มียอดนะครับแต่งไว้พักแล้วครับ ไว้เก็บไปเลี้ยงเห็ดครับขึ้นมาที่นึง ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่ไลค์จนจบครับสวัสดีครับสวัสดีครับ